รีวิวนะครับผมกับยันมา EF สามสิบเก้า นะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นคันแรกนะครับผมคันแรก เป็นโครงซิ่งนะครับผม ก็คุยกับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตอนทำก่อนขับนะเราไม่มั่นใจว่ามันจะหอนไหม อ่าเพราะว่าโครงซิ่งมันเป็น เทอร์โบท้ายท้ายใบค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นเทอร์โบที่ออกแบบมาไว้สำหรับรถลุยรถลุยเขาจะใช้รอบสูง ถ้าเป็นเทอร์โบท้ายเล็กปุ๊บ อ่าเครื่องอาจจะร้อนนะครับ อ่า เราจึงทำเป็นเทอร์โบท้ายใหญ่ทีนี้ท้ายใหญ่มันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่า ถ้าเครื่องปั่นไม่ถึง หรือเครื่องไม่สมบูรณ์นะครับผม อาจจะไม่แรงเลยนะครับเพราะว่ามันจะแผ่ว นะครับ ก็คันนี้ก็ลองแล้วเรียบร้อยนะครับใช้รอบ พันแปดร้อย ขึ้นไปนะครับผม พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ขึ้นไป นะครับลองให้ลูกค้าเข้าใจกันแล้วทั้งสองฝ่ายนะครับผม นี่ลูกค้าก็โอเคนะครับผมไม่ค่อยจุกจิกไม่ค่อยถามเยอะนะครับคันนี้คันแรก ตัวไหนแถมได้แถมนะครับผม โอ้ เสียงก็จะดุดุหน่อยนะครับผมห้าวๆหน่อย แต่เสียงฟู่อาจจะไม่ชัดเจนนะครับผม แต่ได้เสียงแบบดุดุนี่ได้อารมณ์หน่อย มาดูว่ารอบพันเจ็ดพันแปดใช้งานแรงไหม ก็ไม่เหลือนะครับว่าจะไม่แรง เรื่องแรงมันแรงแน่นอนครับยันมาเพราะว่าเดิมๆโรงงานเขาให้ อ่าให้ความแรงมาเยอะอยู่แล้ว โอ้โห แรงนะครับผมไม่มีหมดนะครับคันเร่ง แม่ แจ๋วจริงๆเลยแต่เสียงปู้อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเสียงปู้สำหรับรุ่นยันมานะครับผม ตัวเล็กแต่ อัพเป็นใจใหญ่นะครับผม คนจริงนะครับผม ตัวไหนแถมได้แถมนะครับผม คนจริงไม่ค่อยพูดเยอะนะครับผมไม่ค่อยจุกจิกนะครับ ตั้งแต่ก่อนทำแล้ว ก็ยอมรับผมว่าใจถึงจริงๆนะครับผม ใจถึงช่างช่างก็ใจถึงนะครับคันนี้ผมให้โครงซิ่งสเต็ปสองไปเลยนะครับผมเป็นเทอร์โบแท้นะครับผม ตัวไหนหายากให้แต่ลูกค้าใจถึงผมอ่ะผมทำถึงอยู่แล้ว เรื่องแรงผมรับประกันแรงแน่นอนนะครับผม อ่าดูรอบต่ำๆใช้ทั่วไป ก็โอเคนะ ครับลองฟังเสียงหลายๆมุมนะครับผม อาจจะชอบนะครับผม อ่าสำหรับคนที่ใช้รอบพันแปดขึ้นไปนะครับผม โอเคครับ ไม่ค่อยมีปัญหางานปั่นงานลุยงานน้ำ นะครับสบายสบายแช่ยาวๆนะครับสเต็ปนี้ เสียงก็จะดุๆหน่อย โอ้ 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 แรงไม่มีหมดขนาดนี้ เรื่องแรงแรงแน่นอนครับผม คันคันต่อไปก็ New Holland นะครับผมสามห้าศูนย์ อ่ะมาดู งานแปลงใหญ่หน่อยโอ้ยพวกวิ่งชนควายแล้วนี่ เรื่องแรงก็แรงแน่นอนนะครับผม กดเป็นมานะครับผม นี่ครับผมเสียงมันห้าวๆหน่อยนะครับ กลายเป็นรถน้ำหนักเบาเลยนะครับผม เรื่องแรง ใส่ยางเบอร์สิบสามน่าจะโอเคนะสิบสาม สิบสี่ได้เลย ไม่ติดซุ้ม ดูฟรีฟรีอย่างเดียวนะครับผมไม่ไปแล้ว กำลังไม่มีหมดแต่รถไม่ไป ให้ช่างโพดวิ่งอีกสักรอยสองรอยนะครับผม คันต่อไปก็อยู่ที่สกลนครเหมือนกัน วานอน คันต่อไปนี้ ที ที สามจุดห้าศูนย์นะครับไปแก้งานไปแก้งานไม่ใช่งานเราหรอกเขาทำมาจากที่อื่นแล้วทำไม่จบ ไปดูว่าเราจะทำจบไหมเอาใจช่วยด้วยนะครับผม สามไฮสามไฮ กำลังยันมามันเหลือๆอยู่แล้ว เอามาดูฝั่งนี้หน่อย สามไฮเขาว่าสามไฮแรงไม่มีหมด เจ้าของรถอยากโชว์ความแรงช่างโพดก็บอกจัดให้ครับผม โอ้ฟรีอย่างเดียวเลยไม่ไปแรงไม่มีหมด เติมคันเร่งมาตลอดนะครับผมไป เอาเอา สามไฮนะครับ รถก็มีเวทนะเวทไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอาเอาเอา เออ ไปไม่พังวันนี้พังวันไหน เอา เอาโอ้ แรงฉุดไม่อยู่จริงๆเลยครับผม <laughs> สำหรับตัว EF39 นะครับผม นี่แหละครับผม ทำถึงการันตีนะครับผม ไม่พังวันนี้จะพังวันไหน อ่ะอีกสักรอบหน่อย <laughs> ใครจะขับค่อยขับเบาขับแรงก็แล้วแต่นะ โชว์ให้เห็นประสิทธิภาพกันหน่อยไปเอา รถไม่ไปแล้ว โอ้โหแรงเกินเครื่องจริงๆดี สามไฮนะครับ โอ้ โอ้โอ้เอา เอา โอ้โหวันนี้ ช่างโพดถึงกันดีดนะ <laughs> อ่ะพอเป็นพิธีเดี๋ยวมันจะพังรถเขาแล้ว ช่างโพดเอ้ยเอาละ อ่ะรีวิวเสียงกัน ส่งงานครับ EF39 นะครับผมที่อำเภอวานรจังหวัดสกลนครนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับขอบคุณครับ